ดวงชะตาราศีกันย์เกณฑ์ดวงของท่านก่อนที่จะผ่านพ้นเดือนธันวาคม ดวงชะตาของท่านนั้นในช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ในช่วงนี้ท่านจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆ เปรียบเสมือนดวงชะตาของท่านนั้นพ้นเคราะห์หมดทุกข์หมดโศก หลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นการดีส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียว สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะครับ สำหรับเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ต้องบอกว่าเป็นเกณฑ์ดวงระดับ 5 ดาว ดวงชะตาของท่านนั้นผ่านพ้นดาวมฤตยู หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่จะขัดท่านนั้นค่อนข้างที่จะอ่อนเรี่ยวแรงลง ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเบี่ยงเบนมาในทิศทางของท่าน ชาวราศีกันย์ก็คือหนึ่งในราศีที่ต้องบอกว่าก่อนที่จะผ่านพ้นปี 2567 ท่านจะได้สิ่งดีๆติดไม้ติดมือข้ามปีกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของมีค่า ทรัพย์สินจะเพิ่มพูน ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะทำให้ท่านนั้นมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงถัดจากนี้ต้องบอกว่า ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะได้รับการอำนวยความสะดวกในหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งและในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ชาวราศีกันย์ท่านได้รับแรงอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายส่งผลต่อดวงชะตาของท่าน แต่ส่งผลไปในทิศทางที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเหมือนเรื่องง่ายดายสำหรับท่าน ชาวราศีกันย์จากที่ในช่วงต้นปีกลางปีต้องบอกว่าท่านก็คือหนึ่งในราศีที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวผ่านอะไรมาเยอะผ่านอะไรมาก็มากมายแต่ท่านนั้นต้องบอกว่าจิตใจและกำลังนั้นดีอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าท่านจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานาแต่ต้องบอกกันเลยว่าในช่วงก่อนจะผ่านพ้นปีนี้หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ดี ทิศทางดวงชะตาของชาวราศีกันย์เกณฑ์ดวงของท่านนั้นถือว่ามีเกณฑ์ดวงที่ดี ในช่วงที่ผ่านมาท่านยังคงมีปัญหาหรือพบเจอกับอุปสรรคที่กีดขวางทางเดินท่านอยู่ ไม่ว่าในช่วงที่ผ่านมาสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคกับท่านนั่นก็คือการติดต่อการพูดจาการติดต่อประสานงานการทำธุรกรรมด้วยวาจาด้วยคำพูดหรือแม้แต่จะคุยงานจะคุยธุระอะไรก็แล้วแต่กว่าจะสำเร็จกว่าจะผ่านพ้นอย่างที่ท่านหวังอย่างที่ท่านตั้งใจนั้นท่านก็พบเจอกับปัญหาสารพัดสารเพหนักหน่วงรอบตัวท่าน แต่ในช่วงถัดจากนี้ไปดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีการที่ท่านนั้นจะมีการพูดคุยใช้วาจาการเจรจาต่างๆการทำธุรกรรมสิ่งใดก็ตามการเข้าหาการนัดพบลูกค้าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ดูจะเป็นเรื่องง่ายดาย ภาพรวมจังหวะโอกาสชีวิตของท่านในช่วงนี้ดีดีที่สุดในช่วงนี้ท่านทำอะไรมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งท่านได้รับแรงอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ต่างก็โคจรส่งผลต่อดวงชะตาของท่านภาพรวมเกณฑ์ดวงของท่านนั้นถือว่าจะเป็นหนึ่งในราศีที่มีดวงชะตาค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะแรงเรียกได้ว่าดีส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว สำหรับภาพรวมงานของชาวราศีกันย์ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนก่อนจะผ่านพ้นในช่วงนี้ดูเหมือนว่าดวงของท่านในด้านการเข้าหาผู้คนไม่ว่าจะเป็นการติดต่อการประสานงานการพูดคุยการทำธุระเกี่ยวกับการตกลงวาจาต่างๆค่อนข้างที่จะได้รับความสะดวกดูเหมือนว่าจะไม่เสียเวลาเหมือนในช่วงที่ผ่านมาคิดไวทำไวตัดสินใจไวจบดีลได้ไวหลายคนค่อนข้างให้ความร่วมมือในทิศทางที่ดีการทำธุรกรรมต่างๆมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะสำเร็จง่ายกว่าทุกครั้งกว่าในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่การนัดคุยงานการตกลงร่วมงานถือหุ้นส่วนทุกอย่างมีโอกาสราบรื่นไร้ปัญหาไร้อุปสรรคแต่สิ่งที่ชาวราศีกันย์ต้องต้องระมัดระวังบ้างสิ่งนั้นที่จะทำให้ท่านนั้นพบเจอกับเรื่องติดๆขัดๆก็จะเกิดขึ้นกับท่านเช่นกันยกตัวอย่างว่าชาวราศีกันย์ท่านต้องระมัดระวังเรื่องความทรงจำการหลงการลืมการวางแผนการวางระบบงานจัดตารางงานให้ดีระวังการจัดเตรียมเอกสารต่างๆนั้นจะไม่ครบถ้วนการจัดตารางเวลางานที่เข้ามามากๆนั้นระวังจะทับซ้อนกันบริหารช่วงเวลานี้ให้ดีท่านนั้นต้องระวังการทำอะไรที่เคยชินทำเป็นประจำคุ้นเคยมือท่านจะทำด้วยความชะล่าใจและนี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านเกิดความประมาทหรือทำให้ตัวท่านนั้นไม่รอบคอบเท่าที่ควรสิ่งนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นต้องเสียเวลาหรืออาจจะทำให้งานหลุดงานเกิดปัญหาต้องกลับมาแก้ไขทำให้งานของท่านนั้นติดขัดได้เช่นกัน สำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงถัดจากนี้ดูเหมือนว่าการติดต่อการประสานงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะยืนหนึ่งค่อนข้างที่จะสะดวกการอาศัยไหว้วานใครหรือการที่ตัวท่านนั้นจะให้ใครเป็นธุระป่าปังเกี่ยวกับการงานในตอนนี้ดูเหมือนค่อนข้างที่จะได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างดี หลายคนรอบๆตัวท่านนั้นพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือท่านก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆเป็นช่วงเวลาดีๆที่งานของท่านนั้นจะเดินจะคืบหน้าจะก้าวหน้า ไวกว่าที่ท่านคิดเอาไว้ และสำหรับในตอนนี้ชาวราศีกันย์ท่านใดที่กำลังรอคอยการเรียกตัวรอคอยการเรียกบรรจุเรียกสัมภาษณ์มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นใกล้ที่จะถึงสิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งที่ท่านหวังก็ขอให้ท่านอดใจรออีกสักนิดโอกาสตอนนี้กำลังเปิดกว้างกำลังปูทางไปในทิศทางที่ดี เชื่อว่าก่อนที่จะผ่านพ้นในปีนี้หรืออย่างช้า ช่วงต้นปี 2568 ชาวราศีกันที่รอคอยงานนั้นมีโอกาสได้ทำงานมีโอกาสที่จะได้ทำงานที่ท่านตั้งใจ ได้สัมผัสกับงานที่ท่านรอคอยก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวสำหรับการงานของชาวราศีกัน และสำหรับการเงินของชาวราศีกันในภาพรวมก่อนจะผ่านพ้นในช่วงเดือนธันวาคมต้องบอกว่าชาวราศีกันทั้งหลายตอนนี้ตัวของท่านดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเรียกเงินเรียกทรัพย์สมบัติเข้ามาหาตัวท่าน มีโอกาสสูงที่ท่านนั้นจะหยิบเงินมือซ้ายจับทองมือขวามีโอกาสเช่นกันไม่ว่าจะเกิดจากการทำงานผลประกอบการหรือแม้แต่เงินพิเศษเงินโบนัสจะหลั่งไหลเข้ากระเป๋าท่าน รวมไปถึงเงินในด้านพิเศษพิเศษ และชาวราศีกันต้องบอกว่า ตัวท่านนั้นมีโอกาสจะได้ของที่หล่นหายกลับคืนมาของที่หล่นหายนั้นหากจะเปรียบเป็นเงินเป็นทองก็ขอทำนายทายทักไปว่า เงินที่ท่านเคยช่วยเหลือใครในครั้งอดีตก่อนหน้านี้ท่านเคยหยิบยื่นช่วยเหลือใครไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเป็นทรัพย์สินของมีค่า มีโอกาสสูงที่ของของท่านจะกลับมาสู่อ้อมอกของท่านมีโอกาสที่ท่านจะได้เงินได้ทองของท่านกลับคืนมา มากบ้างน้อยบ้างกลับมาครบจำนวนครบถ้วนหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละโอกาสแต่มีโอกาสที่ท่านจะได้ของของท่านกลับคืนมาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านนั้นจะได้ของของท่านกลับคืนมาบ้างและสำหรับการเงินของชาวราศีกันต้องบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นแค่จุดเริ่มต้นในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีหรือภาพรวมช่วง3เดือนแรกของปี 2568 จะเป็นช่วงเวลาการเงินที่ดีของชาวราศีกันท่านจะเก็บเกี่ยวในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวท่านส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากความสามารถของท่าน ความที่ท่านนั้นเป็นคนขยันชอบคิดชอบต่อยอดท่านจะพบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอยู่เป็นประจำหรือเกิดขึ้นกับท่านบ่อย มีโอกาสที่ท่านจะเก็บเล็กผสมน้อยหรือแม้แต่สำหรับบางท่าน อาจจะได้เงินเป็นก้อนได้เงินเป็นจำนวนมากจากการค้าการขายการปิดการค้าการขายบางสิ่งบางอย่างในสำเร็จก็ถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะตั้งหลักปักฐานได้การเงินการทองของชาวราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะเข้าหาท่านทุกทิศทุกทาง ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาเลยปัญหาก็จะมีเช่นกันก็ขอให้ท่านนั้นให้ความสำคัญกับการที่ท่านนั้นเป็นคนใจอ่อนเป็นคนที่เห็นใครเดือดร้อนท่านก็พร้อมจะช่วยเหลือ ในจุดนี้หากเป็นคนที่เคยช่วยเหลือกันค้ำจุนกันมาก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านควรจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแต่สำหรับบางท่านนั้นอาจจะไม่เคยรู้จักไม่เคยเข้ามาช่วยเหลือไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนกันมาก่อนก็ขอให้ท่านนั้นพิจารณาให้ถี่ถ้วนระมัดระวังมีโอกาสเช่นกันที่ท่านจะเกิดความเดือดร้อนเพราะความทุกข์ของคนอื่นก็ขอให้ท่านนั้นพิจารณาในการช่วยเหลือใครให้ดี สำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีกันย์ในช่วงก่อนจะผ่านพ้นช่วงปี 2567 ตอนนี้ดูเหมือนชาวราศีกันย์กำลังคึกคักกำลังสดใสไม่ว่าจะใช้ชีวิตแบบสนุกสนุกกับการใช้ชีวิตประจำวันหรือสนุกกับการทำงาน ขอให้ท่านนั้นให้ความสำคัญกับสุขภาพ ท่านควรที่จะแบ่งเวลามีเวลาว่างมีเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังการที่ท่านนั้นใช้ชีวิตแบบเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการกินเลี้ยงสังสรรค์หรือแม้แต่ตัวท่านอาจจะหักโหมงานมากเกินไป ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจ็บป่วยได้ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของท่านให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาด้านสุขภาพของชาวราศีกันนั้นถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงไม่มีอะไรที่น่ากังวลในตอนนี้ สำหรับด้านความรักของชาวราศีกันย์ชาวราศีกันย์ภาพรวมก่อนจะผ่านพ้นช่วงปี 2567 ดูเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อเป็นแบบทดสอบเป็นการทดสอบความรักระหว่างคนสองคน ไม่ว่าจะพบเจอกับปัญหาใดๆก็ตามขอให้ชาวราศีกันและคู่รัก หันหน้าปรึกษาหันหน้าพูดคุยเจรจา ระวังสองสิ่งนั่นก็คือระวังความลับจะมีให้ต่อกัน ระวังการที่ตัวท่านนั้นให้ความสำคัญกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวระมัดระวังให้ดีความลับนั้นไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นแอบช่วยเหลือเครือญาติแอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงแอบช่วยเหลือคนใกล้ตัว โดยที่ไม่บอกไม่กล่าวสามีหรือภรรยาหากเกิดรู้กันทีหลังก็อาจจะเกิดปัญหาได้ และชาวราศีกันและคู่รักสามีภรรยาการที่ท่านให้ความสำคัญกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องหรือแม้แต่เครือญาติของแต่ละฝั่ง ท่านต้องนึกถึงคนในครอบครัวนึกถึงสามีภรรยา ระวังการที่ท่านนั้นให้ความสำคัญหรือให้เวลากับคนอื่นมากเกินไป จะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่จะทำให้ทั้งสองคนนั้นเกิดปัญหาเกิดผิดอกผิดใจกันได้ แต่ถ้าหากชาวราศีกันระหว่างสามีภรรยาปรึกษาพูดคุยไม่มีความลับต่อกันไม่เห็นคนนอกสำคัญกว่าคนในครอบครัวเชื่อว่าปัญหาต่างๆนานานั้นไม่สามารถเข้ามากล้ำกลายชาวราศีกันสามีภรรยาได้อย่างแน่นอน สำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกันย์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่ในทิศทางที่ถือว่าดีอย่างมากถึงแม้ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดสะดุดเกิดติดขัดให้ท่านนั้นต้องคิดต้องแก้ไข ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ท่านนั้นจะสามารถผ่านได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่เจาะจงดวงชะตาของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์ตามตำราเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ